สวัสดี well. oh, ครับผมพบกันอีกแล้วครับโอเครับเนี่ยหุ่นน็อตตัวใหญ่ครับในเทาสั่งผู้ชำนาญงานครับฟ้องแก้วการทำงานเปลี่ยนอะไรครับกันบคมมาไปไม่ปีกกองอ๋อเปลี่ยนไม้ปีกกองเนาะกันบกันโคมด้วยกอดเทาด้วยเปลี่ยนเปลี่ยนไอตัวหุ้มเทาในด้วยไหม อจับเผานะครับนี่ทั้งดอกครับหัวเผานี่ครับมัน<ด>ออกมาจนทะลุมาอย่างนี้ครับอย่างไรครับอ่างครับตามหมูนทีหน่อยนิดนึงอ๋อเอาละอ๋าเอาละอ๋า ครับน้ำมันเกียร์หลังเนี่โอ้ปารน้ำมันเกียร์ออกับต้องไมยังข้ามเเป็น้เขาเนี่ยนะฮะขึ้เาตก็เวียงงัวนเลยตรงนี้จะเข้าไปในเครื่องครับน้ำมันเกียร์ฟังใส นี่ติดไปขอเบียงเลยฮะนี่ติดไปขอเบียงเลยเนี่ยมัวขาดขอย่างยางมันขาดเนี like ่ยมันขึ้นมากเลยในี and, ่้วมันเกียวอ่ะมันก็ขาดแต่มันแห้งเห็นปะมันแห้งอ่ะเจราบีจระบีเจลาบีเจราบีออกนีบอ่ไม่ยังไงใช่เพราะใจเดี๋ยวออกเจราบีเมืเลยฮะเจราบีจระบีน้ำมันขึ้ตมเขาใช้ชุดตลอดไ่ล <ort>. มันสิมีหยังมีหยังอะไะขอยังวัดน่ะนั่นครับน่ะเนี่ยนะบางวันมันขึ้นแฉกมันไม่ได้รั่วนะจริงขนาดนี่มันแตกปุ๊บกิจ้าบีกำลังจะเช็ดดูความสะอาดว่ามันรั่วหรือเปล่าเช็ดแฉกนี่มันไม่ได้ใส่จับแล้วเดี๋ยวจะเปิดอะไรพวกไปวิ่งเบิ้งพวกไปวิ่งเบิ้งเหรอดูยางทางไปวิ่งเหรทางแค้เพื่อมทางท่านไม่ใช บ่ฟังอี่นะอีบอนาทอดช็อกกันนะาังทำความสะอาดดูครับว่ามันรั่วไหมยางพอท็อกอนี่ยางหุ้มเผาเนี่ยข้างในนะครับเาเกมก็ไ,ได้นบันเกียร์ครับเ,รเกียไว้ครับ ไม้ตีกองเรียบร้อยฝั่งนี้เห็นไหมครับโอ้โหนี <c oughs> เ่เรียบร้อยเหมือนกันครับไม้ตีกองเปลี่ยนไม้ตีกองด้วยครับตอดแล้วก็พังเยอะอย่างนี้ยครับรถรถ,รถสามปีกว่ายังไม่ได้ทำอะไรนะครับผมวันนี้ยกชุดเลยฮะทั้งเทาทั้งไม้ตีกองทั้งกันคงเลย ไม้กันโคง้งลูกยางโคงเปลี่ยนเป็นชุดเลยฮะวันนี้ มาแล้วครับตัวนี้ยังเอี่ยมอยู่เลยครับข้างในอูเอี่ยมมากเลยครับแหลกโคตรเอี่ยมเลยนี่ตัวต่อไม้กีกองในออกมาครับเลยนี่นวันนี้เปลี่ยนชุดใหญ่เรื่องเรา มไม้ต<ส>ีก่องนับเอานอาอกะนับเคียวนะฮะคอยนั่นนะเดือดส,สเปนก็ดเปิดอยากอยู่ตรงนั้นดีนกเปิด,เ,ปด,เ,ปดเอาสเปนสินสองสิสาม เท่าไหร่ปะสิบห้านะครับเกียวนี่สิบห้าต้องให้หมุนเข้าเท่านี้นะครับผมตัวกันบั้นด้วบั้นเกียวตายช่วยด้วยตัวโตกันไม่เข้ากันหีือเท่เออเข้าอยู่นี่แหละ เข้ามาสองเกียวเข้ากันอยู่เนาะคือนีคือด,ดีเกียวเครื่ออือก็คือ,อดีก็มันยังมีคลองมันอยู่พี่มานเห็นไมนะยน่ะคลองเกา่าคลองใหม่อยู่น,นะเห็นไหม เมื่านี้เราลูกค้าคนนึงเปิดสวดคนขึ้นมมันล้ตกใจเลยเราก็นึกว่าพระสวดโอ้ยอย่ากระจายเลยเราเป็นอเ่างนี้คุณใส่ความเขาเขาเขามินประมาทกลับนะอย่านะไม่ได้นะไปดูไหนเจะพาไปตู้สี่โมงโอ้ยเราไปตั้งแต่ห้าโมงเราไปบ่ายโมงไปร้องแต่ตู้นี้ไม่เปิดอ่ะสี่ยังไงได้ยังไงมาของเราไปแค่ไว้เป็นล่ยไส้อ่า พูดทีนี่นะพูดได้นะอย่าไปพูดท่เได้ยินนะเขาพร้อมกลับในล้บากแปดสิบสิบสองสิบสองฝั่งนี้เนาะฝั่งเลขสิบห้าไซีนมันก็ไม่รั่วใช่ไหมหมาน่ะ้มันดังไอะพี่หมา่รั่วไปเยอะไม่เยอะมันเหนียวเลยอะ เอาเลยที่ถ่ายแล้วน้ำตาลโรยเลยน้ำมันเครื่องน้ำตาลใส่เลยเจ็บเจ็บเอาทุกคืนเลยบอกเพราะผมว่าเอาขับเป็นคืนเลยไอ้นี่ว่วงมากช่วงโควิดรอบแรกผมติดทังเดียวว่วงผมขับเป็นคืนปั๊มเลยนี่เดียวรถเป็นคืนเลยที่ปั๊มสิบสามสิบสามพอดีทุกเน่าอะไรไงยาวโอเคถ่ายร้ายถ่ายรถอะไรโอเคสิบสองนี่แหละนับออกว่างานแมน สี่สิบสองเยี่ยเลตั้งเราทั้งง่าเนาตั้งเราแบ่งคิวมาฮะก็อีกสองเขียวเกิดสองช่วงวิรอบแรกนะสิบสามสิบสี่สิบีกนึดสิบห้าสิบห้ามาร์คจะตองทันทีขีไว้ครับใส่ใส่ไปเรอยโอเค อออรย่่งงนี้เเืสแกก็เศร้าอยู่เนาะ่แกไอ้พวกนี้เกี่ยวมันปเปล่นยังบ่ เฉียว<พ><น>มันเป็นยังบอคันมันเอาเน้นๆมันมีกาดลู่อยู่บอลูยเนาะเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปเลยตัวนี้ก็เก็บไว้สำรองไม่เป็นไรหรอกเปลี่ยนไปเลยก็ไปซื้อแต่ตัวนั้นไว้เป็นสำรองไปซื้อเข็มบลไทยมา,มายเขา็มบันทยไปซื้อไมาเขารู้อะไปซื้อนี่มา,าแบบไหนแบบนี้เลยเหรอ,อหตัวอย่างนะอีกตัวอย่างนะเอาเปลี่ยนอีกสองตัวถ้าจะเปลี่ยนตัวนี้ตัวนี้ต้องเอาตัวเท่าเนี้ยอีกสองตัวเพราะจะมาแล้ตัวนี้ ใช่ไหมจอบตัวอใส่ได้บ่ล่ะฮะใส่ได้บ่ได้ไปนี่ใส่ได้บ่เอาตัวนี้ไปซื้อตัวอย่างดิเอาตัวนี้ไปซื้อเป็นตัวอย่างจับตัวจับตัวจับตัวใช่ฮะจับตัวก็ยี่สิบบาทเอาบิดตัวเข้าบิดข้อเข้าใส่กี่ดีไว้กันยังงนะใช่ไหมมีน้อยหนึ่ง ใช้เจลเบียไปกันถึงเลยงัดเบิดตัวไนเป็นไรเนาะตัวปืนเป็นไงแฟบนี่เอาแฟบป่ะแฟบอยู่นี่อยู่นี่นะควักจารบีออกครับก่อนจะใช้นะครับต้องเอาแฟบมาใส่มือก่อนเอามือดีดฮะเดี๋ยวผม<อ>ดำเนี่ยผมดำ ปาก็อจะมาทาหัวกันดกเฮ้ยเนี่ยไปขี่ท่าหนุ่เห็นไหมครับถ้าไม่ใช้แฟบนี่น้ำรองติดมือหนึบเลยนะล้างไม่ออกเลยครับออกแล้วไม่ติดมือเห็นไหมครับใช้แฟบขอตัวนี้มาทางก่อทางก็อนตดกอนนี้มันมันไปจุดนิ่งบ่ เอออย่างนั้นเอางัดคราวนี้กึดงัดออกครับออกแล้วเรียบร้อยออกครับรอบนี้โอ้ยเดี๋ยวไม่ขึ้นแล้วเเอางัดน่เาเรียบร้อยครับไอ้อตัวเล็กๆนีๆ่ครับสปริงไม่เห็นนะตัวเล็กๆเองเล็กๆเองออกยากกิ๊บพอยเอาแล้วเ,เว้ย

ได้ไหมเขา้าเข้าง่ายอยู่แล้วเอ,อ้าเ,เอ,อ้ตรงนี้เข้ามาไงเอ,อ้ยง่ายอยู่ตัวเขาโอ้ตัวนี้น้อยนี่คือ,อยาดเลยวะเอ,อ,อ้าอืมอ่าเรียบร้อยครับเข้าแล้วล็อกสร้าง,งนี่ไว้ใจได้นะพี่นะเขาไม่ได้ซ่อมแค่รถนี่นะพี่นะ เครื่องบินก็ได้พี่ไอเด็กของของเด็กเล่นนะไปเอาผู้หญิงก็ส้มได้ผู้หญิงนี่ก็เขาก็ได้ครับเออคอนแคบเลยว้าวแม่ว้าวแถมมันดีๆได้ไหมแน่นอนครับนี่ตัวนี้อัดจารบีเข้าไปแล้วเหมือนเด็กเล่นเลยเนาะโยฟ้าโอ้ยเว้ อดูหมดเลยครับกระป๋องหนึ่งจรารบีอัดเข้าไปอ,อัดเต็มเลยครับ,บรบยบ้อยแล้วก็สวมเขาอย่างนี้เลยแล้วก็เอานีรัดตอนนี้กำลังรอสายรัดอยู่ครับกระป๋องหนึ่งเบิดเลย ทางเดียวเกือบเบิดเเบิดหรอกใส่ไใส่ไหลแเออดรุขกงเาหรอกเขาต้องไปจงมันเลยใส่ได้ก็คืเอาเลยอ่าอือือสองคนเลยเว้นั้นเด็กนี่ล็อกใส่อกเดี๋ยวกาลังรออยู่รอมาแล้วก็ใส่เลยโอยรุดุดไอ้ที่อยากรุดก็ให้ลุดรุด กกม,มันกว่าเขารอกกว่ทมันใหญ่บอเรียมมันนี่นีไรของไม่เพจรยสี่แล้วเรียบมันร้อยเข้าได้คราวนี้เรียมกัสีก้นถ้าปวดเศษคดายลก่กอืมอ่นปวดเศษควายลูกนี่จะเปาเส็จ ดึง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 อ้าวรัดเข้าล็อกนะครับให้มันเข้าล็อกนะเอ้าคี้มือนี่ก็บาดดึงใช่ปฏิญัปไปเห็นเหี้ยบเชื่อมเห็นเหงาพวเห็นได้เชื่อมได้แล้วกันดังดึงเข้าแน่นเลยครับไกล้เลยใช่เ ก็อยู่ในนี่นะนี่นะผ้าเหลืองปกด้วยนะปัดนะครับดึงตัด้วยเนี่ยเออดึงเข้าอีกปะเออเออแน่นบอก็แล้วแน่นบอแน่นบอเข่าล็อกรอกอีกหรอีกน้อยนิดมันไม่มีคำว่าเข้าล็อกอยู่กับความแน่นเอออยู่กับความแน่นเอามันไม่มีมารทบไปทบนึงก่อนเลยจังัะ มอนก่นากกว่ถือเลยจิบตัวนี้ไหมขาบ้งมือด้วย่หเหยียดออกมาด้วยเ้เหยียดออกมาด้วยมือออกมาเลยมหยดออกมาเลยเออเกาะด้วยบวบบวตรงนมันจปีกั้วยทบเขาม้าเนี่ยปีกเลยหน่อยปีกเลยข้อนี้เลยเอ Đi đi một tôi mất đi hoặc dù mất đi là mất đi ti yang lê là mất đi ti mất đi mất đi mất đi mất à mất à, à, à. Tát đi mấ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 t mượn cho đi mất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  Mượn mất đi mất đi mất đi เรียบร้อยครับยักซื้อเลยนี่คราวนี้ก็เช็ดเกา,าวเช็ดเจระบีออกเรียบร้อยว๊าบเรียบร้อยครับจึงลงมาเอ้ามันจะแตกแล้วมั้งนะของนะทำไมมันแตกแล้วนะ่ะพี่นี่ออโอ้ยบ่เดี๋ยวของมันตกแก้วทุยมาแล้วบล่มาแล้วส<ป>ามาแล้วเ,เรียบร้อยครับตอนนี้ก็รัดตั<อ>วนี้อีกทีอันหนึ่งรัด2 0ันเลย กับสั่งเอาก็ทั้งเราขับดูดบ้าได้ตรงนี้มันมีมันมีสั่งอยู่แล้วตรงนี้รอยร็อกแน่นเลยครับเอาถังมาใส่น้ำไหมหน่อยผมจะจับจารบีครับเกิดร้อยแน่นเลยครับสายรัดจารบีไม่ออกเลยครับนี่นี่นี่นีออกปะโมงคนบกออกแม่ไอเราคนนู้นหรอคนนู้นหรอร้อยยังพอแล้วเดี๋ยว่นเปิด ขวาหน้าหลังบอกด้วยเรียบร้อยครับอัดจารบีเรียบร้อยนี่เรียบร้อยฝั่งนี้เข้าไปแล้วจารบีกลมปุ๊บเลย ้เกิดเมียรู้เารวเราอ่ะสยสยใียบร้อยแล้วครับไหนขอส่งไปทางโน้นหน่อยพี่เรียบร้อยแล้วนะโน,น้นนะฮะเข้าไปเรียบร้อยโอเคเรียบร้อยครับนี่หมุนและเผาเรียบร้อยครับโอเคตรงรูแล้ว,วเรียบร้อยนะ เข้าแล้วครับตรงรูเรียบร้อยครับนี่ล็อกล็อกข้างในนั่นก็นหัวเผาเสียบก็เรียบร้อยครับนู่นฮะเรียบร้อยครับฝั่งนี้ลงเรียบร้อยอ่าแหลกเหลืออะไรเรียบร้อยครับหุ่นเผาเรียบร้อย ร้อยครับแบบนี้เดี๋ยวขันเผาก่อนขันเผาก่อน,นเออเรียบร้อยครับนี่ <S 2> <S 2> ใส่คลิปล็อกเรียบร้อยนะฮะนี่เปลี่ยนใหม่นะฮะนี่เผาสองข้างเลยนี่เปลี่ยนใหม่เลยเรียบร้อย,ย,ยเผาครับยาวเลยครับนู่นนะ,ะเขา,เอาบอกแล้วให้วางขอข้ออของยาวเอองานไลนช่างขอ ทางก át, ็ไม่ธรรมดานะครับเรื่องสาวๆดโอ้ยเด้อเงี้ยเแม่มเถอะเอ๋ย uh ่างก็หมดเรียวหมดแรงหรอกโอ้ยหมดอ้โหตัวนี้ก็โหลึกลึกเหมือนกันนะพี่นนอะโอ้ถึงเบาล้อเลยบ้างอ่ะอันนี้ก็สายยาวนะครับฮะไม่เข่ายิ่งเริ่มจนรล่นเลยอาฮะใช่ ลุนออกมาเลยโอ้โอ้เออเออพอไหมปะอืมโอเคเรียบร้อยครับวงมลยตรงเลยคุวงมาลายตรงเลยครับวงอะไรตรงเลยซ้ายใช่ไหมทางนู้นใช่ไหมอีกออกมาออกมา พอ่าไงเข้าไปนั้นแค่นั้นแหละนี่เดียวโอเคปนะ่ะไปล้อข้างหลังคร,ร,รับผมเนี่ยตรงแล้วครับเ,นะเอาเอาโนนะเอาเหล็กล็อกเหล็กเลยครับเรียบร้อย ตั้งศูนย์อยู่ครับใส่แล้วเอาออกแล้วใส่ล้อเลยบอกปลาใส่ล้อเลยใส่ล้อเลย,รเ,ลยเรียบร้อยครับปลาใส่ล้อเลยใส่ไม้กันโค้งครับโอ้ยาวเลยวะยาวไหม มืดเนาะยังมืดมืดมโอเคครับผมเรียบร้อยครับเช็คดูเรียบร้อยหมดน่นครับยางเพผาหุ้มเรียบร้อยครับน้ำมันไม่เยอมแล้วตอนนี้นี่เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ใส่ไม้กันโครงฝั่งนี้นะฮะเนี่ยแล้วก็เรียบร้อยใส่ล้อใส่อะไรเรียบร้อยหมดเลยครับผม จบเลยครับมืดเลยครับทำตั้งแต่บ่ายสองกว่าครับใส่น้ำมันเกียรครับสองพันยี่หกง่ายครับเสียบลงไปข้างในครับมันไม่เห็นนะครับมันอนามืดครับลงไปข้างในครับนี่มันก็จะค่อยๆลงครับดึงออกไม่ได้ไดนเยนกันครับเปิดได้ฉีดมันลูกค่เลย ทั้งหมดเจลลิตใช่ไหมป๋าใช่ไหมน้ำมันเกียร์เจลลิตครึ่งเนาะเยอะมากเลยน้ำมันเกียร์ัวเครื่องนเอะเอเนาะโอ้โหไอไอนี่สองเกลนเลยหรือเปล่าหรือไงไม่มันต้องมันมันจะมีค้างทอกอยู่ไงอ๋อโอเคตอนที่เราถ่ายธรรมดาใช่ไหมมันก็ออกเฉพาะไอที่มันอยู่โอเคในทอกมันไม่ออกเจลลิตรกว่าเลยครับสองพันหกหกครับพอเราถอดเพลาออกน้ำมันเกียร์มันออกมาเราก็ต้องใส่คืนเข้าไปครับเรียบร้อยครับ ใส่ล้อครับดีไปเสร็จอเเสร็จแล้วครับผมสองฝั่งเลยครับผมนี่ฝั่งขวาก็เสร็จครับกำลังหมุนล้ออยู่ครับซ้ายก็เรียบร้อยครับผมนี่วันนี้เปลี่ยนมา3ามสี่รายการเนาะเรียบร้อยครับโอเคครับขอจบคลิปไว้ท้งนี้ก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับเพื่อาพาดการติดตาม คลิปลปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ